เป็นอย่างนี้ครับว่าถ้าพูดถึงรายงานฉบับนี้หลายคนก็คงจะสงสัยนะฮะผมอยากให้เราตั้งหลักก่อนว่า จุดประสงค์สำคัญ ของการศึกษาในเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ย มันมีอย่างไร ซึ่งถ้าเราไปดูนะครับมันจะแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1คือส่วนที่เป็น เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการพนันที่ผิดกฎหมาย เราอาจจะได้แบบที่ปอยเปตเราอาจจะได้แบบที่สีหนุวิลเราอาจจะได้แบบที่คิงโรมัน เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ถ้าจัดการดี มันเป็นโอกาสครับ แต่ถ้าเราจัดการไม่ดี มันจะกลายเป็นวิกฤต ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าเราถึงอยากจะให้มีการศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบด้านอย่างรอบคอบ ก็จะมีคำถามนะครับว่า อ้าว ทางพรรคฝ่ายค้านก็นั่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ใช่หรือไม่ถูกต้องครับเรานั่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ เรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าพูดถึงรายงานฉบับนี้หลายคนก็คงจะสงสัยนะฮะผมอยากให้เราตั้งหลักก่อนว่า จุดประสงค์สำคัญ ของการศึกษาในเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ย มันมีอย่างไร ซึ่งถ้าเราไปดูนะครับมันจะแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1คือส่วนที่เป็น เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการพนันที่ผิดกฎหมาย ส่วนที่2คือส่วนที่มันเป็นในเรื่องของธุรกิจนะครับทั้งสองส่วนนี้จะต้องเป็นผลของการศึกษาที่จะต้อง ออกมา ประเด็นก็คือว่าถ้าเราไปดูนะฮะ ในรายงานฉบับนี้เนี่ย แทบจะไม่ได้พูดถึงหรือมีเนื้อหาหรือมีวิธีการที่น้อยมากหรือแทบไม่มีเลย ที่จะพูดถึงการแก้ปัญหาในเรื่องของการพนันที่ผิดกฎหมาย กลายเป็นว่าเราตั้งกรรมาธิการวิสามัญที่มุ่งเน้นการศึกษาไปที่ในเรื่องของธุรกิจเพียงอย่างเดียว ซึ่งโปรดอย่าเข้าใจผมผิดว่าพวกเรานะครับพรรคก้าวไกลเองเราก็เห็นด้วย นะครับกับการที่จะมี Entertainment Complex แต่สิ่งที่จะต้องทำเพื่อมันสอดรับกับสิ่งที่ทาง สภาเขาให้อานัต กับกรรมาธิการวิสามัญไปศึกษาเนี่ยคือมันจะต้องมีผลของการศึกษาในเรื่องของการแก้ปัญหาพนันผิดกฎหมายด้วย และแน่นอนถ้าเราดูในเรื่องธุรกิจเนี่ยมันก็มีข้อกังวลต่างๆหลายเรื่องนะครับที่ยังขาดการศึกษาอยู่ เหตุผลสำคัญที่ทำให้การศึกษาเนี่ยที่อาจจะต้องยอมรับว่าไม่ครบถ้วนเนี่ยนะครับขาดความสมบูรณ์อยู่มากเนี่ย เพราะเอาเข้าจริงฮะเราใช้เวลาในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงจำนวนวันจำนวนเดือนนะฮะ แต่เวลาในเรื่องของการประชุมที่จะทำหน้าที่ในการศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบด้านเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าน้อยมาก เราประชุมกันไปทั้งหมดประมาณ11ครั้งฮะ ทั้งหมดประมาณ11ครั้งนะครับเดือนธันวาคมอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ได้มีการประชุมในเรื่องนี้เลยบางเดือนก็มีอยู่แค่ประมาณ2ครั้งเท่านั้นเอง แล้วถามว่าผลของการศึกษานะครับที่จะมีการพูดคุยส่วนใหญ่นะครับก็ไปอยู่ที่ชั้นอนุ โดยที่กรรมาธิการส่วนใหญ่แทบจะไม่ได้มีการพูดคุยหรือหาวิธีการนะครับหรือได้โอกาสในการศึกษาขนาดนั้น เมื่อมันเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่ารายงานฉบับนี้จึงขาดความสมบูรณ์มาก ทางพวกเราเองจึงได้มีการทักท้วงนะครับในเรื่องของรายงานฉบับนี้ว่าเรากลับไปปรับปรุงเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นดีกว่าไหม ผมยกตัวอย่างนะครับ ถามว่าวันนี้เนี่ย เราเผชิญกับด้านการพนันถูกไหมฮะ การพนันที่ว่าเนี่ยปัญหาการพนันที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอะไรฮะพนันออนไลน์ มีบ่อนตามจังหวัดต่างๆเอาง่ายๆเลยฮะ คุณคิดเหรอครับว่าการตั้ง Entertainment Complex จะนำไปสู่การแก้ปัญหาการพนันออนไลน์ จะนำไปสู่การแก้ปัญหาเรื่องบ่อนตามหัวเมืองต่างๆต้องยอมรับกันตรงๆว่าไม่ใช่ฮะ ไอ้บ่อนตามต่างๆตามที่ต่างๆเนี่ยยังไงผมก็เชื่อว่ายังมี เหตุผลง่ายๆเลยฮะเพราะว่าคาสิโนเนี่ยที่ Entertainment Complex เนี่ยมันมีการเก็บค่าแรกเข้าฮะ คนที่จะไปได้ก็อาจจะต้องเป็นคนที่มีเงิน ในขณะที่บ่อนตามหัวเมืองต่างๆนะครับก็อาจจะยังเป็นคนทั่วไปเป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนเดิม เรื่องออนไลน์เข้าถึงง่ายฮะความสะดวก ซึ่งเราแทบไม่มีมาตรการในเรื่องนี้แล้วเราจะบอกว่าสภาแห่งนี้จะผ่านรายงาน ในขณะที่รายงานนี้นะฮะไม่ตอบโจทย์กับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเลยแม้แต่น้อย ตำรวจหนูเขาซัดกันยับนะฮะ เรื่องของพนันออนไลน์ ไม่นานนี้จับบ่อนที่นนทบุรีและก็พญาไทดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราตั้งสติกันดีๆเนี่ยการศึกษาใช้เวลาเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับไหนๆก็ตั้งแล้วเพื่อให้มันตอบโจทย์ตอบกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างมาก มากไปกว่านั้นครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ ถ้าเราพิจารณาต่อไปนะฮะ แน่นอนว่าในรายงานอาจจะไม่ได้ระบุหรอกครับว่าสถานที่ ที่จะมีการไปลงทุนเนี่ยคือที่ไหนนะครับรายงานอาจจะไม่ได้ระบุชัดขนาดนั้นอาจจะพูดกว้างๆว่ามี44จังหวัด แต่สิ่งที่เราค่อนข้างกังวลก็คือว่า อย่างกรณีอู่ตะเภาเนี่ยนะครับ ซึ่งได้ข่าวนะครับว่ามีการเซ็นสัญญากันไปแล้วเนี่ย สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นการที่เราเป็นห่วงที่สุดคือมันจะนำไปสู่การผูกขาดและกลายเป็นว่ามันจะมีบางบริษัทที่ได้ โปรเจกต์นี้ไปโดยที่ไม่มีความโปร่งใสเลย นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างกังวล นะครับกับเรื่องนี้และเป็นเรื่องที่ทางฝั่งรัฐบาลเองก็ตอบไม่ได้ นี่ยังไม่นับนะครับว่าในการบริหารจัดการที่มีการเสนอเป็น mock up เป็นโมเดลนะครับที่เอาไว้สำหรับการบริหารจัดการในเรื่องของคาสิโนเนี่ย เราดูแล้วมีโอกาสที่จะมีประสิทธิภาพที่ต่ำมากเหมือนบอร์ด EEC ฮะ มาเป็นบอร์ด ของการบริหารของ Entertainment Complex ซึ่งก็คือเป็นครม.น้อยฮะถามว่าครม.น้อยเนี่ยจะมีเวลาในการที่จะไปโฟกัสในรายละเอียดไหมไม่มี มีการตั้งบอร์ดบริหารขึ้นมา ซึ่งก็เป็นเหมือนกับปลัดกระทรวงต่างๆมานั่งถามว่าปลัดเหล่านี้ นั่งไปกี่บอร์ดแล้ว มีเวลาโฟกัสในการทำงานกับโปรเจกต์ที่สำคัญที่อาจจะต้องเป็นการเรียนรู้สำคัญของประเทศหากผิดพลาด เราอาจจะไม่ได้คาสิโนแบบที่สิงคโปร์นะฮะ เราอาจจะได้แบบที่ปอยเปตเราอาจจะได้แบบที่สีหนุวิลเราอาจจะได้แบบที่คิงโรมัน เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ถ้าจัดการดี มันเป็นโอกาสครับ แต่ถ้าเราจัดการไม่ดี มันจะกลายเป็นวิกฤต ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าเราถึงอยากจะให้มีการศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบด้านอย่างรอบคอบ ก็จะมีคำถามนะครับว่า อ้าว ทางพรรคฝ่ายค้านก็นั่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ใช่หรือไม่ถูกต้องครับเรานั่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ แต่เราต้องยอมรับกันตรงๆครับว่าในการบริหาร ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในกรรมาธิการชุดนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าการประชุมต่างๆเนี่ย ทำ11 ครั้งบางครั้งนี่เลิกเร็วมาก เรื่องนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ แต่นอกไปจากนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่กรรมาธิการชุดนี้ก็จะนัดประชุมในวันที่มีสภาถูกไหมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อเราตกลงกันแล้ว ว่า ในช่วงปิดสมัยประชุมจะประชุมกันในวันพุธบ่าย เปิดสมัยประชุม จะประชุมกันในพฤหัสบ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตรงกันกับ การประชุมของกรรมาธิการชุดอื่นหรือกรรมาธิการสามัญ เมื่อตกลงกันแผนแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือประธานก็ไปนัด ตอนเช้าของพฤหัส นัดกันเสร็จบอกว่าจะประชุมทั้งวันถึงเวลาช่วงบ่ายงด ทำกันเป็นแบบนี้ฮะมันออกลักษณะของการทำแบบลับๆล่อๆแบบนี้ สุดท้ายเนี่ย การศึกษาที่เราควรจะทุ่มพลังงานทุ่มการสนใจเนี่ยไปกับการศึกษาเรื่องนี้มันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะ เราถึงเรียกร้องว่าถ้างั้นเนี่ยมาประชุมให้มันมีคุณภาพไหมมาทำกันให้มันดีขึ้นเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเราไม่ได้ต้องการที่จะไม่ผ่านรายงานนี้นะฮะ ถึงแม้เราจะทราบดีว่ารายงานนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยกับการที่สุดท้ายรัฐบาลนะครับจะดำเนินการโปรเจกต์นี้รัฐบาลสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วเราทราบดีฮะ แต่ในเมื่อรายงานนี้มันจะต้องออกไปจากสภาและมันเป็นความรับผิด ชอบร่วมกันของทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้าน มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะต้องทำให้มันออกมาอย่างดีที่สุด เพราะมิเช่นนั้นนะครับสังคมที่เขามองมาเฮ้ย ไปอ่านรายงานคุณเขียนออกมาแบบนี้ได้ไงคุณบอกว่าคุณจะศึกษาการแก้พนันผิดกฎหมายไม่มีเลยคุณบอกว่าคุณจะทำในด้านธุรกิจเอาเนี่ยตอบมาเรื่องการฟอกเงินทำยังไง บัญชีม้าทำยังไง นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงฮะ นี่ยังไม่นับว่าสุดท้ายผู้ที่จะมาลงทุนทำในส่วนที่มันเป็นคาสิโนเนี่ย จะเป็นทุนสีเทาหรือเปล่า นี่คือความกังวลที่ผมเป็นกังวลมากนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าเมื่ออภิปรายไปแล้วนะครับท่านชุติพงศ์นะครับจึงเสนอว่าหลังจากที่หลายท่านอภิปรายเนี่ย เราทบทวนดีกว่าไหมซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่อง ที่ใหม่นะครับแล้วก็เคยทำกันมาเราก็สามารถทบทวนกันได้เท่านั้นเองนะครับก็เป็นเหตุผลทั้งหมดครับที่สุดท้ายพรรคก้าวไกล เราจึงยืนยันนะครับที่จะไม่แสดงตนและก็ไม่ร่วมโหวตนะครับกับกฎกับร่างรายงานฉบับนี้นะครับด้วยเหตุผลปัญหาดังที่ได้กล่าวออกมาแล้วนะครับ